สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรตั้งแต่ปี 2518 จวบจนปัจจุบันเป็นเวลากว่า 37 ปี โดยได้มอบสปก. 4-01 ให้แก่เกษตรกรไปแล้วกว่า 2,507,738 ราย รวมเนื้อที่กว่า 34,278,457 ล้านไร่ใน 70 จังหวัด
เราก็ไปเน้นแก้ไขปัญหา เกษตรกรที่ ถือครองทำกินอยู่ในที่ป่าสงวนที่เสื่อมโทรมที่กรมป่าไม้มอบให้ที่ป่าสงวนแห่งชาติตอนนี้เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่รัฐส่วนใหญ่ที่เรานำมาดำเนินการเหลืออยู่ประมาณเกือบ4 ล้านไร่ที่เราจะเร่งเอามาจัดให้เสร็จสิ้นนะคะแล้วก็มีแผนงานว่าเราจะจัดเกษตรกรอยู่ประมาณ 500,000 ไร่นะคะทุกปีก็จะมีเกษตรกรที่จะ ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องที่ทำกิน ประมาณ 70,000 รายนะคะทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำเกษตรกรรมก็จะเห็นว่าที่ของรัฐเนี่ยตอนนี้ก็จะไม่มีการได้มาเพิ่มเพราะว่าป่าไม้ก็มีภาระที่จะต้องอนุรักษ์ฟื้นฟูนะคะซึ่งตรงนี้กรมป่าไม้เขาก็เร่งรัด
พื้นที่คงเหลือส่วนใหญ่พบว่ามีผู้ถือครองที่ดินแปลงใหญ่เป็นจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินและเกษตรกรที่ได้รับมอบสปก. 4-01 บางส่วนไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการทำเกษตรกรรมอย่างแท้จริง
การเข้าทำประโยชน์ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าเขาทำถูกระเบียบไหมได้รับที่ดินไปแล้วคุณเอาไป ประกอบเกษตรกรรมหรือเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นผิดระเบียบหรือเปล่าถ้าหากว่าพบว่าผิดระเบียบแล้วก็มีการดำเนินการเตือนตามระเบียบแล้วก็สั่งให้สิ้นสิทธิ์ออกจากที่ดินเพื่อเอาที่ดินมาจัดให้กับเกษตรกรที่ยังไร้ที่ดินทำกินอยู่
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม